สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าจ้าเป็นจันเนาะพี่น้องสบายดีกันอยู่หรือเปล่าคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อหลังจากที่คลิปที่แล้วทำราดหน้าหนอเส้นมาม่าให้พ่อเยเวมกินจากหน่อไม้ฝรั่งที่เราไปเก็บมาเองพี่น้องจ๋าหลายคนนี่คอมเมนต์กันมาเยอะมากว่าทำไมเส้นมันถึงแข็งเรามาดูกันแล้วกันว่าทำไมเส้นมันถึงแข็งในคลิปนี้นะจ๊ะเด้อเพราะว่าเส้นมันแข็งแต่ว่ามันก็กินแซ่บกินนัวทำกินได้ทำขายก็ได้มั้งพี่น้องจ๋าไปชมกันเลยจ้าคิดฮอดได้จ้าเด้อพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวผัด
วันนี้เราจะทำราดหน้าที่ไปเก็บมาจากอะไรนะ
ราดหน้า ในป่าเมื่อกี้
ป่าเมื่อกี้เนาะ เนี่ยทุกคน ไปเก็บมาในป่า เราก็ได้เยอะเลยทีเดียวเห็นไหมจ๊ะทุกคนเดี๋ยวให้ขออนุญาต ฝานหน่อยนะ ฝานก่อนนะเอาแต่ยอดมันเนาะ
ใช่ไหม
เนี่ยทุกคน สวยๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เรามากินหน่อไม้ฝรั่ง
นี่หน่อไม้ฝรั่งค่อยกำลังฝานไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ
ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้
ลดเลยแล้วก็นี่กุ้งค่อยก็เพิ่งแกะเสร็จนะทุกคนนะ
เลิศเลย นี่เดี๋ยวเรามาทำราดหน้า
เรามาทำราดหน้าหน่อไม้ฝรั่งกันนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน
หน่อไม้ฝรั่ง ผัด กุ้งอุ้ยแซ่บแซ่บ
แรกเราก็จะทำยังไงก่อนตอนแรกเราก็จะทอดเส้นก่อน
เอาเดี๋ยวตัวนี้เด่น
ตอนนี้กำลังทอดเส้นสดๆเลยนะคะแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
ค่ะดู คุณพี่
นะคะตอนนี้ทอดเส้นได้แล้วนะคะ
ทอดเส้นแล้ว พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนนะคะ
วางนี่แหละ คุณพี่กัลยา
อ่ะ คุณพี่หายพันปีคุณพี่ก็จะผัดอะไรคะ
ผัดกระเทียมค่ะ
ผัดกระเทียมจะใส่กุ้งก่อนนะใช่ไหมฮะ
ค่ะผัดกระเทียมผัดกุ้งเลย
ผัดกระเทียมผัดกุ้งนะคะทุกคน
เดี๋ยวรอสักครู่ ทำหมี่กรอบราดหน้าหน่อไม้ฝรั่ง
นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะคนจ๋า ใหญ่มากเลยไอ้ที่เหลือก็เอาไว้เก็บไว้กินอีกได้เนาะ
อันที่เหลือเดี๋ยวพี่จะลวกจิ้มพริกกะปิยังไม่ทิ้งไม่ทิ้งพี่มันยังมีผงปรุงอยู่
อ๋อ โอเคตอนนี้กระเทียมของคุณพี่ได้ที่แล้วนะคะ
กระเทียม กระเทียมหอมแล้วนะคะตามด้วยกุ้งค่ะ
ตามด้วยกุ้งแล้วก็จะผัดกุ้งนะคะคุณพี่ขา
พี่ก็จะผัดกุ้ง
นี่ค่ะ
หอม
นะคะเดี๋ยวกุ้งสุกแล้วมาดูกันนะคะ
ค่ะ
พี่ก็จะเตรียมมันสำปะหลังเองนะคะ
แป้งมันสำปะหลังค่ะ
แป้งมันสำปะหลังเพื่อจะให้มันเหนียวๆข้นๆนะคะเหมือนอ้วกแมวเนาะ
เหนียวข้นๆอือฮะ อือฮะแต่สู
<laughs> โฆษณาอร่อยเลย
ตรพี่จะ ผสมแป้งสองชนิด
คือ
แป้งมันกับแป้งข้าวโพด
แป้งมันกับแป้งข้าวโพดป้าข้าวโพดถังใหญ่มากแล้วหนูจะคนให้นะคะ
อือฮะ
เอาล่ะ
สองซื้อมาสองกล่อง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันจะเป็นยังไงออกหมูหรือจ่าอันนี้ก็ผัดไปนะครับทุกคนค่ะ
ผัดกุ้ง
มาเด้อมาเด้อหอมๆแล้วเนี่ยเนาะ
มาแล้วหอมแล้วราดหน้า
จากนั้นเราก็จะผัดหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะทุกคน
ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งที่เราเก็บกันมาเมื่อสักครู่
โอ้ย ดูสิ
นี่น่าทานไหม
ไม่ต้องใส่เยอะคุณพี่ขาเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด
เดี๋ยวมันจะกินไม่หมดใช่ไหม
ใช่ไหมนะฮะ
อ่าฮะได้
เอาตัวที่เขียวๆที่เราเก็บมาเนี่ยดูสิครับคนเลยค่ะ
ได้ได้
กูอยากคนอยากคน นิดนึง
แหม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 อยากคนอยากคน
อยากคน
ควรเลย
นะ
คนเลยของพี่จะมีสูตรเด็ดอีกนิดนึง
ส่วนของพี่ก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปด้วยเหรอ
เม็ดถั่วลันเตาลงไปหน่อยเวลาทานมันจะมีความกรุบกรอบหนึบหนับ
นะฮะ กรุบกรอบหนึบหนับนะคะ
อือหือ อืมวิตามินครบ
โปรตีนวิตามินแร่ธาตุนะคะครบ
นั่นแหละผักทานไปเถอะ
ที่เมืองนอกเขาจะเป็นผักแบบนี้นะคือมันจะแช่แข็งไว้ ซึ่งไม่เหมือนบ้านเราแช่แข็งไว้นี่มันจะดีก็คือไม่ได้ใส่สารพิษนะจ๊ะ มันจะสดมันจะออกมาอาจจะไม่อร่อยบ้านเราไม่ชอบของแช่แข็งแต่ว่ามันไม่มีสารพิษเนาะ
ไม่มีไม่มี
บ้าน เราชอบกินสดแต่ว่ามันเป็นสารพิษ
ใช่ไม่อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอกสารจะสดหรือสารพิษสารพิษเนี่ยมันมาจากวิธีการปลูก
ใส่สาร ใช่ไหม
มันมาจากวิธีการปลูกเขาใส่ยาฆ่าหญ้าบ้างใส่ปุ๋ยใส่อะไรบ้าง
ไม่ ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยเขาก็จะใส่ฟอร์มาลีนไง
เออ ใช่ ใช่เขาแช่ฟอร์มาลีนไงแต่ที่นี่เขา
ใช่ไหม เขาแช่แข็งเลย
แช่เขาช่วยน็อกแข็งน็อกน้ำแข็งมาเลย
เขาจับมาสดแล้วเขาลงเลยนะเขาก็ไม่ได้รอนะ
ใช่ใช่เขาไม่รอเขารอน็อกน้ำแข็งเลยน่ะคุณน้องให้ขาของใครเนี่ย
เขาไม่ได้รอให้มัน นี่ดูงามแล้ว
อืมเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เลิศเลยปรุงรสเลยเนาะ
ปรุงรสเลยค่ะแล้วใส่อะไรบ้างเอ่ย
พริกไทย
อ๋อพริกไทย นะคะแล้วก็อะไรอีกคะ
หอม ใส่เต้าเจี้ยว
นี่
ผัดราดหน้าก๋วยเตี๋ยวราดหน้าต้องมีเต้าเจี้ยว
เจียวนะคะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะคะ
แล้วก็น้ำมันหอย
พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ
เดี๋ยวจะเค็มนะคะคุณผู้ชม น้ำมันหอยสักหนึ่งจอก
เนี่ยหนานิดนึงพอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้ว ครบเครื่องครับ
ตอนนี้ก็จะได้กินแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเขาเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเทน้ำราดแล้วก็ทานได้แล้ว
เลย นะคะ
ง่ายเมนูง่ายๆง่ายสุดๆอือหือ
เก็บมาจากป่าโดยตรง นะคะเดินมาดูกันเนาะ
เอาลงมาต่ำๆหน่อยมาดูให้เห็นกันจะๆเลย
นี่จัด
นี่เห็นชัดๆอย่างนี้หน่อสวยๆเก็บมาสดๆเลยเก็บมาเมื่อกี้นี่เลยเนี่ย
แล้ว ค่ะโอเคค่ะ
เนาะ เราไปเก็บกันนะเนาะ
<laughs> คุณพี่ อันนี้คุณพี่ทำกับข้าวให้ผัวนะครับก็คือปลาเทา
ปลาเท้าอบปลาแซลมอนน่ะนะ
ยังไม่สุกหรอกเจ้
ยัง
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่
ปลาเทาคือปลาแซลมอนที่มันเป็นน้ำจืดนะคะทุกคน
อบ อ่าฮะมันเป็นปลาแซลมอนน้ำจืด
ปลาแซลมอนน้ำจืดมันที่จริงมันลอยขึ้นมาไข่แล้วมันลงไปไม่ได้
ใช่มันก็คือปลาอันเดียวกันแต่ว่า
มันลอยไป
เขาทำเขื่อนจนปลามันไม่สามารถลงทะเลกลับไปได้ไง
กลับเข้าไปไม่ได้ ใช่ไหมมันก็เลยเรียกปลาเทา
มันก็เลยต้อง ใช่ไหม
ทาดา
แต่ว่า
ได้แล้วค่ะ คนนิดนึง
เดี๋ยวตะหลิวหอม
หอมเนาะ
หอมเนาะ
อ่ะมาได้แล้ว
สุกแล้วผักนุ่มแล้วคุณผู้ชม
นุ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะแล้วเขาก็จะเหนียวเองนะฮะ
ค่ะเอาน้ำเอาเส้นหมี่ใส่จานเลย
นี่นะคะ
หมี่กรอบราดหน้าหน่อไม้ฝรั่ง สดๆจากฟาร์ม
เปรี้ยวๆนี่ค่ะ
พี่ว่าน้ำมันน้อยไปไหมอ่ะพี่ชอบซดน้ำ
ไม่น้อยหรอกค่ะกำลังดีค่ะ
พี่ชอบซดน้ำ
ใช่ไหมคะ เอาล่ะเริ่มได้ที่แล้วนะทุกคนคุณพี่ชอบหนาๆใช่ไหมคะ
นี่ ค่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บให้แป้งน้ำเขาใสหน่อย แล้วน้ำ
ต้องรอให้แป้งใสๆนะฮะ
ใช่น้ำก็ยังไม่ใส ยังไม่สุกค่ะ ชัดๆเลยคุณผู้ชมนี่เนื้อกุ้งเป็นตอนๆเนี่ยแล้วค่ะ
นี่ดูดิ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ
ทานด้วยกันนะคะ
ตักเลยค่ะคุณพี่
มาแล้ว
ตักแล้วก็ราดเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว นี่
ไปจะได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหายสงสัยตอนแรกว่าจะไม่เอาลงแล้วนะพี่น้องจ๋าแต่ก็ถามกันมาเยอะก็เลยมาลงพี่น้องจ๋าเส้นหมี่กรอบแล้วก็ราดหน้าหน่อไม้ฝรั่งครั้งแรกฝรั่งกินก็ชอบพี่น้องจ๋าถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อคิดฮอดทุกพี่น้องทุกผู้ทุกคนจะได้เจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปไหนสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ฝรั่งก็ไม่กิน หน่อไม้ฝรั่งเขียวนะ เนาะทายซิอร่อยไหมอร่อยไหมหน่อไม้ฝรั่งกรีนนะคะ
เชฟ
แซ่บบ่
เล็กเล็กก็
เก็บเองกินเองก็อร่อยแซ่บเอง
ใช่ไหมมันก็แซ่บเลยเนาะ
กินน้ำแล้ว